งานมหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตร เกษตรแปรรูปและอุตสาหกรรมเกษตรของกลุ่มภาคกลางปริมณฑลวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2568 เวลา 10 โมงเช้า ถึง 3 ทุ่มที่ลานโปรโมชั่น ชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายา จังหวัดนครปฐมจังหวัดปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี และจังหวัด สมุทรปราการ อาทิสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น สินค้าเกษตรปลอดภัยสินค้าแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ส่งตรงจากผู้ผลิตมีร้านค้าผู้ประกอบการออกร้านดังต่อไปนี้ปทุมธานี บ้านพัฒนาสมุนไพร เจษโอนยำแหนมข้าวหอมปทุมทอด ปั้นขลิบนิตยาสาคูต้น สุขใจหมี่กรอบสมุนไพรสูตรโบราณทานมีนานผ้ามัดย้อม บ้านแม่เย็นแป้งน้ำเย็นและสเปรย์ปรับอากาศ อาพรดีวิสาหกิจเชิญชุมชนกลุ่มกระเป๋าหนังแท้วิสาหกิจเชิญชุมชนรวงข้าวบริษัทนอร์ทเอเชียคอร์ปอเรชั่นจำกัด แม่หญิงกาสิงโต ร้านโพชี แม่ก่อนพายลิ้น ลุงใหม่อร่อยจัง บริษัทนายแปลงหอสวายเนรีจำกัด ชินเองบายอ้อยเองอาตมาสดกระเป๋าผ้ากันน้ำแฮปปี้จูสน้ำอะโวคาโด นนทบุรีสุปเฮรสแล้วยิ้มโฮมุงสุภาพดีเสื้อผ้าสำเร็จรูปคอตออนชิลบีบีแจมจิวรี่ปาทานบริษั ทิพย์กระโดดกิสมูปูมากิตรูนดูตามาดิรินกระเป๋าแก้วบริษัทสัตตบงจอดตราบัวแดง สมุนไพรไทย จันสมบริษัท โอโทตาซัพพลายจำกัด สมุนไพรภูมันตราว โอตกรีนฟิต วิสาหกิจชุมชน สมุนไพรแก้วภูผา บริษัททรีสพลอน จำกัดโอจกเนวาเดคอ น้ำผาทนเนเจอรันโปรดักซันเซ็นเตอร์ เทรดดิ้ง ร้านลำวาสินเลาดา นครปฐมบ้านสวนป้านแป้ง ปันสินตาตาจีนาช็อป เสื้อปากมือ เมโมปราณีตผ้าไทยแปรรูป กลุ่มสตรีการเพื่อการพัฒนาบ้านลานแหลมจากสารผักตบ วาวามินที่นายผลิตภัณฑ์จากผ้าและงานปักส้มโอสวนประวิตรเครื่องสำอางสมุนไพรแพรว่าคนมบ้าบิน ลุงเฮงสง่าภาพเขียน บริษัทบ้านเพลินฟูดจำกัด พักออบตราภัยทิพย์มีกอบใบพลู แม่พอมเองผู้มันปฐมมันคอชื่นชุ่มหัตตทมมันชุมชนลาวครั้งบ้านดอนวกปลากัดดีไซน์พลีพัดผลจูเลอรีกันน้องก่อนก่อนนมเบี้ยงโบราณสสีดีมนเครื่องนางวิสาหกิจชุมชนพลูฟ้า ผลิตภัณฑ์ผ้าเคลือบยางพาราชวะก่อนอุ่นขี้พึ่งรองเท้าหนังแท้นันลอง ยั่วยั่วน้ำปลาวานสายพินเครื่องหนัง ชูโรโฮมเมดบายซอเตียบยำปลาทูแซบ ซอยาปรุงซอสของเที่ยวแห่งเอจอกพันงอกคาเนกก็ริงมริสับทัวสินพูดเงาตาช่องขัดสวนซอนอุทัยชออิงแดฮอปิกกาเฟอีละโซเนงฟาดสายคิดบอสด จงคำหอนฟานส่งกดบ่พลาดอย่างบางแคล้วโมพอตอนสูนคำขับไม่ลงกลับบันสือวัดพอสาวความคว้าท้าเว้าผู้ดูกันดีศาสตร์ ไทยบอยคังวันนุ่งสปินเกมีพาจุนมีการร้องกิงอิดพระรายหอวิสาหกิจชุมชนมันชุรินอุลาดีไอฮูเชนลาสองดาบริษัทมิตสุวิคาบุตรจำกัด มาต้องเปลี่ยนเพลงหงและเนคารีบวางคุกฟ้าเซนฮงบินยามเซมง ผู้ชายฟลายฟานนสีอีลับสงขาลีชักลับรวมหานหัวสูงกากลาบริษัทตุงปานล้นบายพ้นกาจักขัด คิดหา กับเราตาหาดสาสาวรางตะเข้าเฮา สักจะโรสาตะเข้าเฮา